สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนและทีมงาน Wat Caf'e ของเรานะคะ ก็มาอยู่ถึงภาคใต้กันเลยนะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร แล้วก็อยู่กับบางบีคนสวยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ถามพี่บีนิดนึง วันนี้เปิดสาขาที่เท่าไหร่แล้วคะ
จ้า เป็นสาขาที่3ค่ะ สาขาที่3
สาขาที่3เลย
ครับผม
สาขาแรกที่เปิดไปผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับเป็นยังไง ค่อนข้างถือว่าดีค่ะ ถือว่าดี ถือว่าดีวันหนึ่งก็ ถามว่าพี่บีอยู่ได้ไหมอยู่ได้พี่บีจ้างลูกน้องคนหนึ่งก็
ค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
ก็ถือว่าไปได้ดีนะคะ
ไปได้ดี ไปได้ดีไปได้ดี
แล้วสาขาที่2
สาขาที่2เนี่ยอันนี้พี่บีเปิดให้คุณแม่
ค่ะ
อันตรงนั้นพี่แม่ก็จะมีรายได้ตรงนั้นไป แต่ว่าพวกสต็อกอะไรพวกนี้พี่บี
จะดูแลเอง
จะดูแลเอง ก็คือให้เขามีรายได้ของเขาเขาจะได้ไม่เหงา
ค่ะ อาจจะได้ไม่เหงาเนาะ เรียกว่าคุณแม่เหมือนอยากจะเปิดแก้เหงา แต่จริงๆแล้วรายได้หรือว่ายอดขายนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
ก็คือพี่บีพูดง่ายๆพี่บีอยากให้เขาสามารถดูแลตัวเองได้
ค่ะ ก็เลยเปิดสาขา2ให้คุณแม่นะคะ
ประมาณนั้น ครับ
แล้วที่นี่สาขาที่3ตรงนี้พี่บีดูแลเองขายเองไหมคะ
ก็พี่บีก็ดูแลทั้งสาขา1กับสาขา3
ค่ะ
แต่ว่าพี่บีก็ไปไปมามามีลูกมีน้องอยู่ทั้งสองสาขาค่ะใช่
อ๋อ ก็เรียกได้ว่าพี่บีก็คือดูแลนะคะ ควบคุมอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่
ฝนถามนิดนึงตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยสาขา1สาขา2รายได้เนี่ยตอบโจทย์กับพี่บีไหมคะ หมายถึงว่าเปิดมาแล้วโอเคไหม
ตอบโจทย์กับความต้องการของพี่บีไหมหรอสาขา1เนี่ยถามว่า พูดถึงเขาก็ไม่ได้ไปได้สวยตลอดเวลาหรอกแต่ว่าพี่บีอยู่ได้
ค่ะ
พี่บีสามารถรับผิดชอบลูกน้องน้องที่อยู่ได้พี่บีสามารถรับผิดชอบภาระของตัวเองได้พี่บีถือว่าพี่บีโอเคส่วนสาขา2เนี่ยพี่บีตั้งใจความตั้งใจของพี่บีเลยก็คือพี่บีอยากจะให้แม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้อยากกินได้กิน
ค่ะ อืมค่ะ อา
อยากซื้อได้ซื้อนั่นคือความต้องการของพี่บีแต่ถามว่า
ค่ะ
พี่บีได้หวังจากสาขามันนั้นไหมพี่บีความหวังของพี่บีให้แม่มีความสุข
อืม ให้แม่มีความสุขเนาะ
ให้แม่มีความสุขพอ
ค่ะ
จ้า
แล้วก็ตรงนี้นะคะฝนอยากถามนิดนึงว่าพี่บีมีแนวคิดยังไงถึงคิดว่าเอ้ยต้องขยายสาขาถึง1 2 3เลย
1 1 2 3เลยหนึ่งเลยเนี่ยลูกค้าส่วนมากของพี่บีจะบอกว่าพี่คะขอตรงนู้นหน่อย
ใช่ค่ะ อืม
ตรงนู้นหน่อยสิน้องมาไม่ไหวมันไกลไปนิดนึงบางทีเนี่ยการขนส่งกับ
ค่ะ
Delivery
ใช่ค่ะ
Delivery มันก็ ลูกค้าก็คิดนิดนึง
อื
คิดนิดนึง
ม
บางคนเขาก็คิดว่าค่าส่งนะ
ใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างแต่ถามว่าพี่บี ถามว่า Delivery พี่บ
ไม่ค่อยเน้นีเท่าไร
ไม่ค่อยเน้นใช่เพราะว่าพี่บีเน้นหน้าร้านมากกว่าเน้นหน้าร้านมากกว่า
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าการขยายสาขาของพี่บีนะคะก็คือเปิดตามจุดที่ลูกค้าเรียกร้องเลยนะคะมีลูกค้าเรียกร้องมาแล้วก็โอเคเปิดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสาขาสองเนี่ยคือพี่บีเป็นคนละแมไง คนละแมเพื่อนพี่บีพี่บีก็เรียนที่นั่นเพื่อนๆก็จะบอกว่ามันหลังสวนน่ะเขาไม่สะดวกที่จะมาพี่บีก็เลยอ่ะตรงนั้นแหละ
อืม ค่ะ <chuckles> ไปละแมเลยนะคะ
ตรงนั้นเลยอันดับคือลำดับต่อไปก็คือเพื่อนรับแรกเลยก็คือเพื่อนๆอยากกินนะมาตรงนี้สิตรงนี้สิพี่บีก็เลยที่ละแมเป็นสาขาสอง
ค่ะ อืม
ใช่
แล้วฝนถามนิดนึงว่ารสชาติของ Wat Cafe ตอบโจทย์กับคนโซนภาคใต้ไหมคะ
ตอบค่ะตอบ อันดับแรกเลยที่ลูกค้าชอบก็คือชา
ค่ะ
ชาของเราเข้ม
อืม
ชาเขียวชาแดงกาแฟกาแฟของเรานี้ลูกค้า
ค่ะ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งคือกาแฟใช่ไหมคะเพราะว่าต้องบอกว่าในโซนเขตภาคใต้
ใช่อันดับหนึ่ง ค่ะ
Wat Cafe ของเราเองก็ยังถือว่ายังแตะตลาดไม่เต็มที่เท่าไรนะคะแต่โชคดีที่มาเจอกับ พี่บีนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ที่เป็นเรียกว่าบุกเบิกตลาดโซนใต้กันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คนติดต่อมาเยอะนะคะ
โอเค จ้า
แล้วตรงเนี้ยฝน อยากให้พี่บีช่วย แนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าเฮ้ยพี่บีมีการบริหารจัดการยังไงถึงสามารถเปิดสาขาได้ถึง3ที่เลยค่ะ
ก็สิ่งสำคัญเลยของหัวใจงานนะ
ค่ะ
คือมันต้องใส่ใจอะค่ะใส่ใจ
อืม
เรา วัตถุดิบของพี่บีพี่บีไม่หวงพี่บีใส่เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีที่ว่าพี่บีจะงกตรงนั้นงกตรงนี้
อาใช่
ลูกค้าอยากแบบไหนพี่บีดันเลย
อืม
พี่บีเต็มที่ทุกเมนูพี่บีจัดเต็มหมดใส่ใจอันดับหนึ่ง
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยการบริหารก็สำคัญเราก็คิดแล้วว่าเราคุ้มไหม
ค่ะ
เราเสียตรงนี้ไปเราคุ้มไหมแต่ว่าเราได้กำไรน้อยแต่เราได้ออก
อืมใช่ค่ะ
ก็ถือว่าดี เราอย่าไปคิดว่าเราต้องได้กำไรมาก
<chuckles>
พี่บีจะชอบพูดพี่บีชอบพูดกับเพื่อนๆบอกว่าพี่บีไม่หวังรวย
อา
พี่บีขอความสุข
ขอความสุขโอ้โฮ
ขอความสุข
ชอบมากเลยค่ะไม่หวังรวยแต่ขอความสุข
<laughs> ใช่
ก็ถือว่าได้ทำธุรกิจกับ Wat Cafe แล้วพี่บีมีความสุขไหมคะ
มีความสุขทุกวันเลยค่ะทุกวันเลยพี่บีไม่รู้ว่าวันนี้พี่บีจะขายดีหรือว่าพี่บีจะขายไม่ดีแต่เมื่อไหร่ที่พี่บีเดินเข้าร้านของพี่บีพี่บีความสุขเต็มหัวใจเลย
อืม <chuckles> ใช่ไหมคะ
คือเราสร้างมาด้วยมือของเราเราก็พี่บีบอกตรงๆว่าพี่บีเคยทำแล้วพี่บีก็อยากเติบโตพี่บีไม่อยากอยู่กับที่ไปวันๆพี่บีอยากเติบโต
อืมใช่ค่ะ อืมมองเห็นโอกาสความเติบโตจาก Wat Cafe มากน้อยแค่ไหนคะ
พี่บีอยู่ได้ พี่บีก็โอเคแล้วอะ
อืม
พี่บีนะพี่บี
ค่ะ
ให้พี่บีรอดไปทุกวันทุกเดือนพี่บีพอใจแล้วพี่บีไม่ได้หวังว่าโอ้พี่บีจะต้องเฟื่องฟู
อืม ค่ะ
ขนาดนั้น
แล้วพี่บีมีแนวคิดที่จะขยายสาขาเพิ่มอีกไหมคะมีมองทำเลที่ไหนไว้ไปอีกไหมคะ
ความตั้งใจของพี่บีต่อไปก็คือพี่บีไม่ได้ตั้งใจจะขยายแต่พี่บีตั้งใจจะพัฒนา
อืม
พี่บีตั้งใจว่าถ้าสาขา3ของพี่บีลงตัวแล้วอยู่ได้น้องอยู่ได้พี่บีอยู่ได้พี่บีตั้งใจว่าสาขา1เนี่ยพี่บีอยากจะทำเป็นคาเฟ่
ค่ะ อ๋อ
คาเฟ่แบบ เพื่อนๆ
ค่ะๆอืม
สามารถที่จะนั่งได้ คือ moment ทุกอารมณ์เขาต้องให้ได้
ใช่ไหมคะ
นั่นคือความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่
นั่น <laughs> คือความใฝ่ฝัน
<laughs> ใช่
สาขา3นี่ก็บอกว่าเป็นร้านสไตล์คาเฟนะคะร้านใหญ่ดูสวยดูหรูเลยถึงร้านใหญ่เลยแล้วก็จะไปพัฒนาอีก2สาขาของเราให้
ใช
ใหญ่เหมือนกันเนาะนะคะแล้วก็ตรงนี้อยากให้พี่บีช่วย
่
ฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจหน่อยว่า พี่บีที่ตัดสินใจเนี่ยนะคะ ว่าเราคุ้มไม่คุ้มทำรายได้ให้เรามากน้อยแค่ไหนอยากให้ฝากถึงเพื่อนๆที่เขากำลังอยากเปิดอะไรเงี้ยค่ะ
คือ พี่บีก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงอะนะแต่พี่บีบอกแบบที่พี่บีคิดได้ไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลย
พี่บีบอกแบบที่พี่บีคิดดีกว่านะ พี่บีคิดว่าพี่บีก็แก่ลงทุกวัน
ค่ะ
พี่บีเป็นลูกน้องจะเป็นลูกน้องไปถึงเมื่อไหร่
อื
เป็นลูกพี่บีแก่ขึ้นเขาก็ไม่อยากให้พี่บีทำแล้วนึกออกไหมเขาก็อยากได้เด็กรุ่นใหม่สาวๆสวยๆ
ม ใช่ค่ะ
พี่บีก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง พี่บีก็ตัดสินใจว่าลองลงทุนดูสู้
อืมค่ะ
สำคัญเลยคือต้องอดทน
ใช่ค่ะ
ความอดทนสำคัญที่หนึ่ง ต้องไม่ว่าอะไรหนูก็ต้องอดทน
อืม
ความอดทนจะพาเราไปถึงจุดหมายแน่นอน
ใช่ไหมคะก็จะประสบความสำเร็จอย่างกับพี่บีนะคะ
ไม่ลองไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ใช่
ใช่ไม่ลองไม่รู้ถ้าเราล้มก็ไม่ต้องเสียใจถือว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ค่ะ อืม
ทุกคนชีวิตนี้ไม่มีวันจบ
ค่ะ
ประสบการณ์มีให้เราเรื่อยๆใช่เราจะต้องไม่ให้ความหวังตัวเองแล้วความอดทนคือสิ่งสำคัญ
ใช่ อันนี้คือ
บางทีพี่บีนั่งทางน้ำตาพี่บีก็อดทน
<chuckles>
ต้องอดทนนะคะมันต้องอดทน
ใช่ค่ะก็ถือว่าสู้จนมาประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
ตรงนี้ฝนขออนุญาตถามพี่บีนิดนึงว่าก่อนที่จะมาลงทุนกับ Wat Cafe พี่บีประกอบอาชีพหรือทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
พี่บีเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานประจำก่อนที่พี่บีจะออกจากพนักงานประจำเนี่ยพี่บีก็คิดไว้แล้วว่าถ้าพี่บีออกมาพี่บีต้องมีอะไรรองรับ
อืม
พี่บีก็เลยมีสาขาหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะค่ะ อืม
พี่บีเปิดสาขาหนึ่งได้เดือนหนึ่งพี่บีก็ออกจากงาน
ค่ะ
ออกจากงานพี่บีมาเปิดวันแรกพี่บีชงอะไรไม่เป็นเลย
ค่ะ <chuckles>
น้องช่วยน้องทำให้หมดทุกอย่างพี่ฝนทำให้หมดเลยทำหมดทุกอย่างเลยต้องขอบคุณพี่ฝนด้วย
อืม อืมค่ะ อืม
พี่ฝนเป็นเหมือนครูพี่บีเลย
ค่ะ
สอนพี่บีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเก็บนมชงนมชงทุกอย่างพี่ฝนสอนหมดเลย
ค่ะพี่ฝนก็คือตอนนี้ที่เป็นคนขายหลักให้พี่บีที่สาขา1ถูกไหมคะนะคะสำหรับฝนเองนะฝนถือว่าพี่บีประสบความสำเร็จมากเลยถึงสามารถขยายสาขาได้ขนาดนี้
ใช่ จ้ะใช่ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่บีมีความละเอียดทุกอย่างนะคะใส่ใจลูกค้ามากนะคะพูดจากับลูกค้าคือถ้าเป็นฝนหนึ่งคนแหละต้องเป็น FC พี่บีแล้ว <laughs> นะคะต้องเป็น
ต้องเป็นใช่ไหม
FC พี่บีแล้วนะคะเพราะว่าเจอแม่ค้าปุ๊บโอเค
ใช่
พูดจาน่ารักแบบว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็วันนี้นะคะฝนเองก็ขอขอบคุณพี่บีมากๆนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
ให้ Wat Cafe ได้มาดูแลนะคะแล้วก็ให้พี่บีช่วยฝากร้านนิดนึงเอาทั้ง3สาขาไปเลย
ก็ ไม่รู้จะบอกว่าไง
สาขา1ก่อน
สาขาหนึ่งนะคะสาขาหนึ่งอยู่ที่ อำเภอหลังสวนค่ะเยื้
ค่ะ
องวัดปราสาท
อืม
ไม่ใช่เยื้องเหรียญทองวัดปราสาทค่ะ
ค่ะ
อยู่ก่อนเข้าตลาดตอนก่อนเข้าตลาดหลังสวน
อ๋อก่อนเข้าตลาด
อันนั้นคือสาขาหนึ่ง
ค่ะ
สาขาสองของพี่บีจะอยู่ที่ละแมอยู่ติดเส้นถนนใหญ่นี้เลยค่ะเส้นถนนใหญ่จะอยู่ติดกับศูนย์มาสด้าเลย
อืม ศูนย์มาด้า
หรือสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงข้ามกับขาหมูนกน้อย
ขาหมูนกน้อยนะคะถ้าคนในพื้นที่น่าจะแบบ
แล้วก็ รู้ใช่แต่ว่าขาหมูนกน้อยเขาจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอยู่แล้วจังหวัดอื่นเขามากินเลยใช่เขาจะรู้จักกันอยู่แล้ว
รู้จัก อ๋อใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็สาขาสามก็
สาขา 3
สามแยกพระโต๊ะค่ะเลยเข้ามานิดนึงก่อนถึงปั๊มเนาะอยู่เยื้องกับปั๊มวังตะกอค่ะปตท
นะคะ หาง่ายนะคะร้านหาง่ายก็คือตั้งเด่นตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากมาเจอนะคะแม่ค้าน่ารักแบบนี้นะคะเจอพี่บีได้เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับ ใช่ ช่วงนี้พี่บีจะดูไปก่อนว่าตอนเช้าเนี่ยมีคนไหมถ้าไม่มีก็8
ค่ะ
โมงถ้าไม่มีก็9 โมงประมาณ9 โมงจนถึง 2 ทุ่ม
ถึง 2 ทุ่มนะคะ
2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มก็ยังมาเจอพี่บีได้อยู่นะคะ
2 ทุ่มก็ดีดได้
<laughs> 2 ทุ่มก็ดีได้
<laughs>
นะคะแล้วก็วันนี้ฝนก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอย่าลืมฝากติดตามคลิปนะคะของสาขาที่ 1754 นะคะของพี่บีด้วยแล้วก็ทุกๆสาขาของพี่บีแล้วพบกันใหม่ค่ะขอบคุณพี่บีค่ะขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ